Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนก็หลังจากที่เกมได้อัปเดตใหม่มานะผมทุกคนก็น่าจะเห็นป้อมตรงกลางของ Ranger นะผมทุกคนก็รู้สึกเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยนะเดี๋ยวผมต้องหาประโยชน์ของมันที่หลังนะผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะผมทุกคนก็คือระบบใหม่นะสำหรับใครที่อยากจะได้กบเพิ่มเนี่ยทุกคนอยากได้รางวัลเพิ่มเนี่ยก็จะมีทั้งสายฟรีและถ้าสายฟรีก็จะได้ของก็ของพอประมาณนะผมทุกคนแต่ถ้าสำหรับใครที่เติม299 บาทนะผมทุกคนก็จะได้กบม่วงเลยก็ป้อมพิโก้ด้วยนะ โอเคมันเป็นเหมือนสำหรับสายฟรีนะสายฟรีคือจะได้กบฟ้านะ1ตัวนะผมทุกคนแต่ถ้าเป็นสายเติมจะได้กบม่วงแล้วก็ป้อมพิโก้นะในรางวัลสูงสุดของมันนะผมทุกคนแล้วก็อะไรตั๋ว reset ศักยภาพด้วย โอเคได้พวกเคี้ยวอะไรอย่างงี้ด้วยนะแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยคือเติมไปแล้วนะผมทุกคนปั๊มราคาประมาณ299 บาทหรือว่า10 ดอลลาร์นะผมทุกคนสำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็คนี้ผมเนี่ยได้เติมไปแล้วนะเดี๋ยวเราลองไปย่อยคริสตัลดูสักหนึ่งครั้งเลยแล้วกันนะผมทุกคนก็คือผมเนี่ยอยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะได้อะไรยังไงบ้างนะผมเอ้ยเอาอันนี้ไปย่อยแล้วกัน ลูกแก้วศักยภาพคือผมไม่ค่อยได้สะสมอะไรเท่าไหร่นะของแบบนี้นะผมทุกคน ผมขี้เกียจลงด่านนั้นเลเวลมันชอบอัพนะผมเราก็เดี๋ยวเรามาลองรับดูเลยแล้วกันนะว่ามันต้องใช้กี่คะแนนถึงจะขึ้นเป็น1เลเวลนะก็น่าจะประมาณ500คะแนนนะเราถึงจะได้เป็น1เลเวลนะผมทุกคนก็ประมาณนั้นนะสำหรับสายฟรีใครที่เล่นทุกวันเนี่ยก็มีโอกาสได้เปรียบนะผมทุกคนมันก็คล้ายๆพวก ROV อะไรอย่างงี้นะผมทุกคนที่แบบว่า World Pass อะไรอย่างงี้นะ ผมมองว่าส่วนตัวเนี่ยคือ มันไอป้อมพิโก้เนี่ยผมอยากรู้ไงว่ามันเอาไปทำอะไรได้นะผมทุกคนแต่ถ้าเล่นไปนานๆก็น่าจะรู้เองนะว่าเราจะทำอะไรกันได้นะและส่วนตู้กาชานะผมทุกคนสำหรับใครที่รอแสงมืดตัวใหม่มาผมบอกเลยเดือนนี้ตัวโคตรขี้กากเลยนะผมทุกคนแล้วการมาของ Season Pass เนี่ยสำหรับใครที่ดองตั๋วกาชาอยู่นะในเลเวลที่ไม่เกิน50นะผมทุกคนการมาของ Season Pass เนี่ยทุกคนมันอะ ทำให้ เราไม่สามารถดองการ์ดได้อีกแล้วนะผมทุกคนก็คือสำหรับใครที่กำลังเก็บไก่ตั๋วเก็บอะไรเงี้ยก็คือคุณได้ปิดตำนานลงแล้วนะผมทุกคนกับซีซั่นนี้นะส่วนใครที่มีการ์ดกาชาไก่การ์ดกาชาเยอะๆเนี่ยอนาคตเนี่ยจะราคาพุ่งสูงแน่นอนนะ เนื่องจากมันหาไม่ได้อีกแล้วนะผมทุกคนเพราะว่าทางเกมเนี่ยได้อุดไปแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูอ๋ออันนี้ guild war เดี๋ยวผมขอสมัครเข้าร่วมก่อนนะเดี๋ยวค่อยสมัครทีหลังแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราไป PVP ดูเลยละกันนะผมทุกคนว่าซีซั่นเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะผมทุกคนเราจะเกมอัปเดตนะแต่ส่วนตัวคือผมมองว่ามันไม่น่าจะมีอะไรมาใหม่นะโอ้โหเจสสิก้า โอ้ทีมแรกแม่งโคตรเต็งเลยว่ะโคตรตึงเลยนะตึงมือนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะผมทุกคนว่าเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะมีหลายคนถามเดี๋ยวหลายคนก็ต้องถามผมว่าเสียงผมเปลี่ยนไปนะผมไม่ได้เล่นใน iPad นะผมทุกคนคลิปนี้นะผมเล่นในมือถือนะผมทุกคนผมก็จะอัดคลิปวนไปนะมือถือผมก็จะมีรูบี้อยู่ 7,000 กว่านะใน iPad ผมมีรูบี้อยู่0นะผมก็เลยมาเล่นในมือถือดีกว่านะโอ้โหทีมนั้นผมมองว่าตึงนะแต่ว่าฝั่งนั้นมีไฟเยอะแล้วทีมเรามีน้ำเยอะนะทีมเราเนี่ยน่าจะสู้กับทีมเขาได้โอ้ย ก็ยากอะยากพอสมควรนะเพราะว่าเขาอะอยู่ถึง legend 15เลยนะผมทุกคนเกมนี้ผมจะพยายามไม่ใช้ไอเทมดูนะว่าเราจะไหวกับเขาหรือเปล่านะ โอเคก็ตึงมืออ่ะฝั่งนั้นผมยอมรับเลยนะว่าตึงมือนะ combo เขาก็ดีนะ ก็ patch นี้นะใครที่ไม่มีบอสเคผมบอกเลยว่าคุณพลาดนะคือ patch นี้บอสเคตีแม่นมากๆตีโคตรแม่นเลยนะผมทุกคนก็ใครที่ลองเล่นหลายคนก็คงจะประทับใจในบอสเคนะเฮ้ยสู้ไปสู้มาแม่งสู้ไม่ได้ว่ะทุกคนบอสเคเขาก็ตีแม่นเหมือนกันว่ะโอเคต้องใช้ไอเทมแล้วนะผมทุกคนคือตอนแรกผมคิดว่าผมจะสามารถเอาชนะเขาได้แบบไม่มีไอเทมนะแต่ว่าทีมเขาเนี่ย cooldown ไวมากเลยนะผมทุกคน cooldown Ranger ไวมากนะคือตอนแรกเขาทำท่าทำทางว่าเขาสู้ไม่ได้แต่ไปมาคือเขาสู้เราได้นะทุกคนดูดิทีมผมเนี่ยใช้บอสเคตีเขากระเด็นถอยหลังเอาถอยหลังเอาดูแป๊บเดียวเนี่ยทุกคนเนี่ย patch นี้ patch ของบอสเคจริงๆนะ กระเด็นถอยหลังจะถึงหน้าบ้านเขาอยู่แล้วทุกคนคือโคตรเก่งอ่ะบอสเค patch เนี้ยใครไม่มีเล่นนะพลาดจัดเลยอ่ะโอ้โหก็สุดยอดมากเลยนะ นี่คือบอสเคนะผมทุกคนใน patch นี้คือ โกงที่สุดใน meta โอเคใครที่ปั้นไว้2ตัวแม่งยิ้มหวานเลยดิโอเคผมทุกคนเราก็สามารถชนะเราสามารถชนะตำนาน15ได้นะครับผมทุกคนผมเสียดายในไอดีหลักของผมเนี่ยมันจะไม่มีบอสเคนะมันมีแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ปั้นนะเดี๋ยวผมต้องไปปั้นมันนะผมทุกคนก็มีแล้วเล่นชนะง่ายขึ้นเยอะเลยนะทีมนี้ก็เป็นยัตเตอร์แมนนะผมไม่รู้ว่ายัตเตอร์แมนใน patch เนี้ยมันยิงบอสเค2ดอกบอสเคจะตายหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะผมทุกคนก็คือฝั่งนั้นเขามีตัวเก่าเยอะเราไม่น่าจะแพ้นะความคิดเห็นส่วนตัวนะผมทุกคนเดี๋ยวลองดูก่อน ก็ โอเคแต่ฝั่งนั้นผมมีความรู้สึกว่าตัวเขาเก่าเขาจะโดน skill ง่ายนะ เดี๋ยวรอดูนะผมทุกคนก็ผมบอกแล้ว patch เนี้ยแม่งบอสเคแม่งตีแม่นจริง โอ้โหดาวินชีแม่งก๊อปแม่นกว่าทุกคนดาวินชีก๊อปคิงเข้ามาแบบหมดเลยนะโอเค ก็ดาวินชีตัวพลิกเกมในตำนานนะผมก็เล่นได้อะใครมีก็มาเล่นนะเล่นสนุกดีผมชอบนะบอสเคนะเอ้ย ดาวินชีกับบอสเคสองตัวเนี้ยมันเล่นเกรียนดีตัวอื่นตอนนี้ก็เล่นดีนะผมคัดแต่ตัวเล่นดีมานะผมรอตัว collabo เดือนหน้าอย่างเดียวว่าจะเป็นตัวที่เก่งหรือเปล่านะเพราะว่าทางวงการเกมเนี่ยเห็นว่ายอดเกมเนี่ยเริ่มจะตกแล้วนะผมทุกคนก็เลยแบบว่า เอาอัปเดตใหม่มา season pass นะ Warrior Pass นะผมทุกคนก็ไม่รู้นะว่าจะได้รับผลตอบรับที่ดีหรือเปล่านะก็ชนะไปได้อีกทีมนะผมทุกคนเป็นตำนาน 26 นะก็สู้ได้แบบสบายๆเดี๋ยวเจอกันที่อีกทีมเลยละกันนะขอตึงๆที่ไม่มีตัวบินนะผมกลัวตัวบินโอเคเอ็ดเวิร์ดหนอนสเปรย์นะผมทุกคนเดี๋ยวเรามาลองตีดูเลยละกันนะทีมนี้มีนะก็เอ็ดเวิร์ดอุ้ยลืมโอ้ผมไปติ๊กผิดว่ะลืมเอา item ไปอันหนึ่งนะไม่เป็นไรนะผมทุกคน ไม่ได้เกรงกลัวอะไรขนาดนั้น ก็ Goblin Slayer นะตอนนี้ใครมีก็ถือว่าดีนะมันยืนได้นานนะผมทุกคนแต่ว่ามันโดน skill ง่ายนะอันนี้ ความคิดเห็นส่วนตัวนะผมทุกคนก็ลองดูกันนะลองสังเกตดูนะแต่ส่วนตัวคือผมมองว่าเฮ้ยมันแลโดน skill ง่ายๆผมมี ID หลาย ID นะแล้วก็มี ID หนึ่งที่มี Goblin Slayer นะผมมาลองเล่นดูผมมีความรู้สึกเอ้ยมันโดน skill ง่ายจังวะ โอเคเนี่ยก็ฝั่งตรงข้ามเริ่มจะทน damage ไม่ไหวแล้วนะผมทุกคนเอ็ดเวิร์ดนอนสเปนเนี่ยมันก็ดีนะแต่ผมว่าจบเดือนนี้ไปผมว่าตัวมันไม่มีความสามารถในการตัดแร่ตัดเกิดแต่ผมมองว่าเฮ้ยมันเป็นตัวที่เล่นยากนะอันนี้เรื่องจริงนะผมทุกคนก็สำหรับเดือนนี้มันยังเก่งอยู่นะเพราะว่า combo ลดแร่ combo อะไรเกี่ยวกับแร่อย่างเงี้ยมันมาแรงกว่านะ โอเคถ้าใครไม่มี combo ตัดแร่ตัดเกิดนี่คือบอกเลยว่าเล่นยากแน่นอน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทีมต่อไปเลยแล้วกันนะผมทุกคนก็ชนะได้แบบไม่ต้องเสีย item นะ เดี๋ยวเราต้องหาทีมที่มันตึงมือหน่อยนะผมโอ้ตำนาน10เล่นลีน่าว้าสบายสบายอุ้ยแสงมืด max 2ตัวว่ะจัดหน่อยละกันนะผมทุกคน เดี๋ยวลองดูนะว่าเราจะไหวกับเขาหรือเปล่านะผมทุกคนผมว่าทีมนี้น่าจะตึงไม้ตึงมือกันอยู่นะ ก็ผมอยากได้อีก2ตำแหน่งของที่ทีมผมขาดอยู่มากเลยนะผมอยากได้แสงมืดมาเสริมทัพอีกนะผมทุกคนใจจริงอะอยากได้เจมมืดกระตู้สล็อตนะแต่ผมกลัวว่าเดือนหน้าๆเนี่ยมันจะมีตัวที่เก่งกว่าหลุดมาอีกนะผมทุกคน ผมก็กลัวว่าปั้นไปมันเปลืองกบเพราะการปั้นแสงมืด1ตัวไม่ใช่ธรรมดานะเงิน 10,000 บาทในยุคลุงตู่เนี่ยมันลำบากจริงๆนะผมทุกคนโอเคแต่ว่าพักนี้นะแบบ ต้องเข้าใจด้วยประเทศไทยมันไม่ค่อยดีนะผมทุกคนแบบนายกมันก็โง่นะ โอเค ตอนนี้โอ้โหก็สบายสบายนะผมทุกคนเจอกับทีมนี้ก็ชนะไปได้อีกหนึ่งทีมนะผมทุกคนตำนาน10นะก็เดือดไปนะผมทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่ทีมต่อไปเลยแล้วกันผมขอตำนานที่มันตึงกว่านี้ได้ไหมนะผมทุกคนผมอยากเจอทีมที่มันตึงหนักมือกว่านี้นะ โอเคโอ้ยทีมนี้มีตัวบินนะเสียดายจัง โอเคทีมนี้ก็มีตัวบินนะผมทุกคน ขอแบบโอ้ตัวบินอีกแล้วนะผมทุกคนพอเวลาลีกเพิ่มมาสักระดับหนึ่งเนี่ยโอ้โหเจอแต่ตัวบินว่ะแล้วทีมผมเนี่ยซึ่งไม่มีตัวกันบินนะผมทุกคนโอเครีเจอทีมพวกนี้ก็หนักมือกันอยู่นะโอ้โหรีเจอแต่ตัวบินว่ะ เฮ้ยตัวบินอีกแล้วเราพกกันมาทุกทีมเลยปะเนี่ย โอเคทีมนี้ไม่มีตัวบินนะแต่ว่ามีเจมืดแม็กด้วยนะ โอ้โหแจ็คกี้ว่ะมาเดี๋ยวลองตีดูเลยละกันนะผมทุกคนก็ขอแบบตึงไม้ตึงมือหน่อยนะทีมนี้ ผมว่าเจมมืดเนี่ยมันเป็นตัวที่ถูกแก้ทางโดยเจสสิก้าแสง 100% เลยนะและพวกโยมิด้วยนะผมทุกคนเพราะว่าเจสสิก้าแสงเนี่ยมันเป่าทีเดียวอ่ะยืนไม่ได้เลยนะผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นโยมิหรือไม่ว่าจะเป็นเจมมืดอันนี้เรื่องจริงอ่ะยืนไม่ไหวนะทุกคนสังเกตดิเห็นปะออกมาจากหน้าบ้านปุ๊บก็ล่วงขมำเป็นลองกองเลยนะคือโยมิเนี่ยมันทำอะไรเจสสิก้าแสงมาได้เลยไม่แต่ขี้เล็บเลยนะผมทุกคนเพราะมันตีไม่ทะลุอมตะนะแล้วส่วนเจสสิก้าแสงเนี่ยมัน burst damage ทีเดียวโยมิก็เตรียมไปชิมรากมะม่วงแล้วนะโอเคครับก็ฝั่งนั้นรู้สึกเหมือนว่าจะไม่มีตัวไหนยืนทนได้นะเกมนี้ regen 63ผมมีความรู้สึกว่าเราจบเขาไวเกินไปนะผมทุกคนโอเคเดี๋ยวลองเล่นดูเลยแล้วกัน โอ้โห ผมยอมรับเลยว่าเจมมืดมันเล่นดีนะทุกคนคิดดูนะขนาดเกมแม่งเสียเปรียบเกมเขาเสียเปรียบมากๆขนาดนี้นะผมทุกคนเขายังแปลงมาเป็นหินได้ 4-5 ตัว ขนาดทีมไม่มีตัว buff ตีแม่นอะไรเลยนะผมทุกคนคือทีมเราใส่อัตราลบหลีก ครบ 100% เกือบทุกตัวนะก็ยังโดนแปลงร่างกลายเป็นหินได้นะผมทุกคนก็คือต้องยอมรับนะว่าพลังแฝงของมันนี่คือสุดยอดเลยนะ โอเคครับผมทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะ patch นี้ผมรู้สึกว่าอัปเดตมาเนี่ย มันก็ดีนะสำหรับสายฟรีนะแต่ถ้าสำหรับสายเติมเนี่ยคือ ก็คุ้มค่ามันเหมือนซื้อกบม่วงในราคาเพียงแค่299 บาทนะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะผมทุกคน